ครับ กับนมัสการพระคุณเจ้าครับท่านอาจารย์ดร.วศินทร์นะครับ วันนี้คณะทำงานเพื่อชาติพระพุทธศาสนาโดยการนำของท่านประธานซ้อลดาวัลย์คุณลดาวัลย์ ปวีณชัยเป็นประธานคณะทำงานคุณจีจี้คุณกันที นะฮะแล้วก็ทีมงานจะ คุณกรุง ปรุงรสนะฮะปรุงแต่ง เดินทางมาวัดในครั้งนี้ด้วยวัตถุประสงค์คุณสุด้วยนะฮะจะได้บุญ น้องเตยและคุณแม่จะได้เอ่ยนามจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รับรู้ว่า ท่านประธานเองได้รับการพูดคุยทางไลน์กับท่านพระสมุวัลลภนะครับว่าวัดแห่งนี้เนื่องจากว่าทั้งสถานการณ์โควิดก็ดีในเรื่องของการทำบุญก็ดีเรื่องต่างๆเนี่ยท่านประธานเดินทางมาทั่วประเทศไม่ว่ายะลาปัตตานีสงขลาจนถึงเชียงรายนะครับ หลักการก็คือแก้ปัญหาในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยทำให้ชาวพุทธได้มาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยดูแล นะฮะในขณะสำนักพุทธไม่ค่อยดูแลหรอกแต่ว่าคนพุทธอย่างนี้แหละเข้ามาวันนี้ ท่านประธานก็ได้พูดคุยทางไลน์กับพระอาจารย์บรรลบพระอาจารย์บรรลบเองตอนนี้มีภารกิจก็ได้มอบหมายให้ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะฮะเป็นผู้ต้อนรับได้รู้ปัญหาได้รายงานปัญหาว่าซ้อระดาจะได้แก้ในหลักการของฮวงจุ้ยได้นี่คือที่มาที่ไปที่เรามาพร้อมกันในวันนี้นะครับจะให้ท่านประธานซ้อได้พูดเกริ่นนำสักนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านพระคุณเจ้าคงจะรายงานปัญหาเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์นะคะ พวกเราคณะทำงานเพื่อชาติและพระพุทธศาสนา ก็ คือพยายามเดินทางไปหลายที่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นวัดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็จะเป็น วัดที่เรียกว่ายากจนหน่อยนะคะแต่ก็ ชาวพุทธก็ยังคงสนับสนุนกันอยู่นะคะทีนี้พอขออนุญาตพูดไม่เสียงมันไม่ทัน นะคะก็ ตอนนี้ทางวัดบางทีก็อาจจะไม่เหมือนกับกรุงเทพคือความพร้อมยังไม่ค่อยเต็มที่นะคะใช่ แล้วก็บางทีในโบสถ์หรือในที่พัก ก็จะในวัดเนี่ยเราก็จะต้องถามว่ามีปัญหาอะไรไหมคะอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็จะมี ท่านทั้งหลายเขาบอกว่า เช่นคนไม่เข้าวัด หรือ เจ้าอาวาสท่านมรณะติดกันเลยอย่างนี้ แล้วก็หลายเรื่องตอนนี้เท่าที่เราสังเกตก็ นะคะก็หลายเรื่องท่านี้ ก็ต้องคือเราเข้ามาถึงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมองดูว่ามีปัญหาอะไรไหมเช่นเราไปที่ วัดที่ตรง ที่ตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ กาญจนบุรีเนาะที่เขาเรียกว่าเป็นช้างป่าเป็นช้างป่า คือเราไปนั่นก็มีหิ้งพระอยู่ห้องก็ไม่ใหญ่สองห้องเล็กๆนะคะแต่ว่า เขาก็เป็นไฟสีขาวอย่างนี้นะคุณสารัตน์จำได้ใช่ไหมไฟสีขาว7ดวงปรากฏว่า ช้างเขาก็แบบเป็นช้างป่าอุทยานเขาก็กลางคืนจะเข้ามาประมาณ2 ทุ่มอ่ะเข้ามาบุกวัด ถอนต้นมะม่วงถอนนู้นถอนนี่ออกอย่างเงี้ยเป็นช้างป่าตัวใหญ่มากนะเป็นโขลงเข้ามาถึงก็ถอนนู่นถอนนี่ออกเขาบอกทุกคืนจะต้องเข้ามาแล้วเจ้าว่าท่านก็มาบอกไม่รู้จะทำยังไง ปรากฏว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือในโบสถ์เนี่ยเขาเป็นไฟสีเหลือง7ดวงไอ้ไฟสีขาว7ดวงอย่างอันนี้ไม่ได้ว่าเหมือนอย่างนี้เลยสีขาว7ดวงก็คือพวกช้างก็จะบุกเข้ามาในวัด ทุกคืนก็จะเข้ามาตอนนี้ก็เลยไปดูก็เลยบอก ถวายท่านว่าท่านควรจะติดไฟสีเหลืองนะ7ดวงก็คือแบบเนี้ย7ดวงพอติดไฟ7ดวงเสร็จพรุ่งนี้เช้าเขาโทรมาถามท่านเป็นไงบ้างเขาบอกท่านก็บอกว่าช้างมันไม่เข้ามาแล้ว ไม่มาบุกวัดอย่างนู้นอย่างนี้หลังจากนั้นช้างไม่เข้ามาอีกเลยมันกลับเลี้ยวไปทางที่เป็นที่ของหมู่บ้าน
แก้ฮวงจุ้ยไง
ก็คือแบบ พระเนี่ยต้องสีเหลือง สีขาวคืองานศพใช่ไหม ถ้าหากว่าไม่มีช้างก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีช้างเมื่อไหร่นะช้างมันสำเนียกว่าสีเหลืองคือพระพอเราติดสีเหลืองเยอะๆรู้สึกว่ามันเปล่งออกมาครับมันไม่เข้าเลย อันนี้คือสำนึกของช้างนะ
ครับพูดต่อเลยครับ เพราะหลังจากที่เราไปติดไฟใช่ไหม
ใช่หลังจากที่ไปติดไฟสีเหลืองก็ เขาก็ช้างไม่มาอีกเลยตั้งแต่นั้นนี่ผ่านไปแล้วเดือนกว่าแล้วนะไม่มีช้างเข้าไปอีกละ นะคะเขาก็ไปวนตามหมู่บ้านละเขาไม่เข้าท่านก็เลยบอกโอ้ได้ผลคืนเดียวก็ได้คือเราเปลี่ยนสีเหลืองแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นสีขาวอยู่นะ ถ้าพระอาจารย์มีโอกาสก็โอเคตรงนี้ไม่มีช้างแต่ว่าความ
เปลี่ยนเป็นไฟสีเหลือง สีนวลนวลน่ะ
เนี่ยอันนี้ขาวก็ไม่ได้ต้องสีเหลืองสีเขาเรียกวอมไว้ใช่ไหม สีเหลืองเนี่ยเปลี่ยนซะเป็นสีเหลืองสีเนี่ยพวกนี้ต้องเปลี่ยนสีเหลือง
แก้ง่ายๆอ่ะนะไม่ยาก
คือมันบางทีเราอาจจะไม่ได้ทันสังเกตแต่เราสังเกตจากอาการของช้างเราก็รู้แล้วว่ามันมารบกวนเพราะว่ามันมองแล้วว่ายังไม่ใช่บารมีของพระไงมันถึงเข้าไป
ป่วน
รื้อวัดอ่ะ
ไปป่วน
ไปปวดรอบวัดเลยอ่ะตัวใหญ่ด้วยนะเพราะเราไปลอยเท้าโอ้โหตัวเท่านี้เนี่ย
ใช่ใช่
ใหญ่มากนะมันนำเป็นจ่าฝูงเลยอ่ะแล้วมันไปทั้งโขงอ่ะ 4-5 ตัวเงี้ยทั้งลูกช้างเนี่ยทุกคืนจะเข้ามา รบกวนวัดเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้าเราไม่ใช่สีเหลืองนะเขาไม่เกรงใจ แต่เห็นเป็นสีเหลืองมันไม่เข้าใกล้เลย
คือช้างที่ว่านี่บุกไปถึงห้องครัวนะครับ
แค่นี้เอง
ที่จะไปกินอาหารนะครับ
หากินหากิน
เกลือเนี่ยเขาต้องการเกลือมากช้างไม่รู้เป็นอะไรนะแล้วพอไปถึงหน้าองค์พระที่ซ้อได้ไปถวาย ไฟสีเหลืองเขาไม่เข้าเลยเขาก็เลี่ยงไปที่อื่นครับนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อันนี้เท่าที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นตรงนี้ก่อนนะ
นี่จุดแรกที่จะต้องแก้ไขนะคะ คือเปลี่ยนไฟขาวให้เป็นเหลือง
ไอ้อย่างอื่นเราก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าสีเหลืองก็กลางคืนเราก็
ยกไลน์แจ้งเจ้าอาวาสเขาใหม่
ได้ครับได้ผมว่าผมคือ
ค่ะ
แล้วซ้อนแล้วถ้าไฟนี้ได้ไหม
ท่านอาจารย์ดร
ไม่ได้ต้อง
ไฟนี้ต้องเปลี่ยน
ครับตามที่
เป็นเหลือง
ฮะ
ควรเป็นเหลือง
เนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะบอกไฟในโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแค่
ซอ
แต่กลางคืนเราเปิดเฉพาะ
นั้นเอง
ดวงนั้นก็ได้หรือจะดวงนี้ก็ได้ประหยัดไฟนะคะนอกนี้กลางคืนไม่ต้องคือแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถวายน้ำ3แก้วไอ้อยู่ในรถมีแก้วน้ำนี่
รอบๆนี้ไม่ต้อง
ท่าน
นี่เราถวายแล้ว2 ขวดเราถวายแล้ว2ขวดนี่ไงใส่ตรงใกล้ๆที่
ไหนตรงไหน ตรงไหนอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
โอ้ยต้อง3 ต้องเลข3เขาห้ามเป็น
พาน คู่ใช่ไหม
ต้องเป็น1กับ3ถ้าองค์เดียวก็แก้วเดียวแต่อันนี้หลายองค์ต้องเป็น3
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยว นี่2แล้วเพิ่มมาอีก1นะ
คือเมื่อกี้
อีกขวดหนึ่งไปซื้อลูก
เอาแก้วน้ำมีแก้วน้ำคือเราเทมาให้เป็นลักษณะกิจจลักษณะ
อ๋อ
มีฮะไม่เดี๋ยวถวายเป็นแก้วน้ำค่ะ ก็
จะวางไว้ให้นี่เลย
คือ เขาเรียกว่า
แล้ว ทุกวันก็ให้เปลี่ยน
น้ำคือโชคลาภถ้าเราถวายน้ำ ประจำเนี่ย3แก้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาคนจะมาทำบุญอย่างนี้คือถ้าเราไม่ถวายมันแห้งแล้งอ่ะมันแห้งแล้งแค่นั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาถวายให้
แต่ส่วนใหญ่ซ้อก็จะเตรียมแก้วเตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
คืออยู่ในรถจะเตรียมไว้บางทีท่าน
แล้ว ทางวัดต่อไปก็ช่วยเติมเปลี่ยนไม่ใช่เติมนะเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยน
เปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันค่ะใช่
ที่ไซโยกที่ซ้อได้ไปก็คือปางช้างมีช้างเป็น100-200 ตัว วันหนึ่งช้างไม่มีอาหาร
นักท่องเที่ยวไม่เข้า
นักท่องเที่ยวไม่เข้าที่ไซโยกกาญจนบุรีครับ
ปีกว่าละ ก็อดอยากกัน
ปรากฏว่าซ้อไปดูหิ้งพระ สิ่งที่พี่พบวันนั้นคืออะไรบ้าง
ก็หิ้งพระเขาไม่มีน้ำแก้วนี่แห้งเลยนะเป็นขี้ฝุ่นเลยไม่มีน้ำแล้วก็เขาไม่ได้ใช้ไฟเหลืองเขาใช้ไฟสีแดงเนี่ยเป็นสีแดงคือไหว้เจ้าที่เท่านั้น คนจีนเขาไว้ไหว้เจ้าที่เขาใช้ไฟสีแดงแล้วก็โอ้หิ้งพระนี่พระบางองค์ที่เอาเข้ามายังไม่ได้แกะพลาสติกเลยอ่ะยังไม่ฉีกออกคือเขาไม่ดูแลเขาปล่อยปละละเลยแล้วก็ คือแล้วหิ้งพระเนี่ยแคบเนี่ยหมายถึงว่ากระปุกยาหม่องกระปุกอะไรมันเต็มเลอะเทอะไปเป็นที่เก็บของ คือมันไม่ได้ตั้งใจบูชาและอะไรที่ไม่ใช่แล้วเขาเอางาช้างเนี่ยเขามีช้างเอางาช้างใหญ่มาก ทิ่มอยู่หน้าหิ้งพระหมายถึงว่ามันก็ อาคมของสัตว์อะเอามาทิ่มหิ้งพระไม่ได้ต้องเอาออกไป ก็เลยกลายเป็นล้างไปแบบว่าช้างก็อดอยากหิวโหยพอบอกให้จัดเอางาช้างออกไปแล้วก็ถวายน้ำแล้วก็ไฟสีเหลือง พอรุ่งเช้าโทรไปก็บอกว่าทหารเนี่ยขนผลไม้มา10 ตันเลยนะแล้วก็ไทยรัฐทีวีก็มาถ่ายทำก็ขนอาหารแล้วชาวบ้านก็ขนตามมา
มาเลี้ยง ค่ะ
คือหิ้งพระถ้าเขาไม่ทำให้ถูกต้องพลังของพุทธคุณจะไม่เข้าพอไม่เข้าก็เกิดอาการอดอยากทันทีก็ ก็เลยไปบอกไม่ได้แนะนำเยอะแค่นั้นเอง
แต่ของวัดนี้ มีเปลี่ยนไฟเป็นสีเหลืองแค่นั้นเอง
สีเหลืองอันนี้เดี๋ยวก่อนท่านไม่มีแต่ว่า
อันนี้ด้วยนะฮะ
ท่านโอเคไหมจะถวาย เทียนสีเหลืองอะ เพราะเราถ้าเราตั้งแก้วน้ำเราควรจะมีเทียนไฟ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟเนี่ยทั้งกลางคืนกลางวันนี้นะมันจะเกิดพลังของ คนพุทธจำเข้ามามองโอ้ที่นี่คึกคัก คึกคักถ้าเราปล่อยให้มีแต่สีขาวมันเหมือนตรงนี้ไม่คึกคักจะเงียบเหงา ใช่ไหมอาจารย์ว่าเป็นไหมล่ะนะเกิดอาการเงียบเหงาเพราะว่าพลังของพุทธคุณไม่มี
ซอสน้ำนี่เอาตรงนั้นไหมตรงองค์ล่างสุดน่ะไว้ตรงนั้นไหม
ฮะ คืออย่างนี้เดี๋ยวจะถวายเป็น
พระพุทธอ่ะพระพุทธ
โต๊ะเพื่อเราถวายน้ำ ประจำอยู่ดีนะไหมคะตรงก็น้ำ3 แก้วแล้วก็เทียนไฟพอมันเกิดพลังสว่างปั๊บ มันจะแบบว่าทำให้ห้องนี้มันคึกคักทันทีมันก็โบสถ์จะคึกคักคนอยากจะเข้ามาทำบุญถ้าเราปล่อยให้แบบนี้สีขาวแล้วก็แบบเงียบเหงาเนี่ย เงียบเหงา มันกึ่งกึ่งล้างนะ คือมันไม่ได้ล้างออกแต่ว่าคนไม่เข้า ก็ถึงจะมีโควิดก็เข้าได้
เข้าได้
แต่เขาไม่เข้าเพราะมันไม่เกิดพลังของความคึกคักไง คือไฟไม่มีน้ำไม่มี โต๊ะที่เราอยู่ในรถมันมีสำหรับตั้งน้ำได้นะคะ โต๊ะที่เตรียมไว้ยังอยู่ใช่ไหมในรถ
ส่วนโต๊ะในท้ายรถมี
สำหรับ
ดังนั้นการทำบุญจึงเป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ3ประการที่พระเจ้าทรงสอนไว้คือ1ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน2ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล3ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญจิตตภาวนา ดังนั้นการปฏิบัติ3ข้อของบุญกิริยาวัตถุ3นั้นย่อมเป็นหลักประกันได้ว่าสาธุชนญาติโยมท่านใดที่ปฏิบัติแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดีย่อมมีหนทางชีวิตในอนาคตที่ดีพระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์เรากำเนิดมาด้วยวิบากกรรมบ้างด้วยกุศลกรรมบ้าง ผู้ที่เกิดมาด้วยวิบากกรรมก็ถือว่าต้องชดใช้กรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนผู้ที่เกิดมาด้วยกุศลกรรมก็จะได้เสวยสุขจากบุญกุศลที่ทำแล้วแต่ชาติปางก่อนพระเจ้าแบ่งการเกิดของมนุษย์ออกเป็น4จำพวกคือ1ตะโมตะมะปาลายิโนมืดมาแล้วมืดไป หมายถึงบุคคลที่เกิดมาด้วยวิบากกรรม กำเนิดเป็นมนุษย์แล้วก็ยังก่อวิบากกรรมไม่ทำความดีเลยเมื่อวายชนไปก็แบกวิบากกรรมเป็นสมบัติติดตัวไป2ตโมโชติปาลายโนมืดมาสว่างไป คือบุคคลที่เกิดมาด้วยวิบากกรรมแต่เกิดมาในชาติปัจจุบันแล้วมันทำบุญสร้างกุศล เมื่อสิ้นอายุไขไปก็จะมีเสบียงบุญติดตัวไป นะชีวิตสว่างไป 3โชติตมะปรายโนสว่างมามืดไป คือบุคคลที่เกิดมาเพียบพร้อมด้วยบุญกุศลคุณความดีต่างๆแต่เกิดมาแล้วเสวยบุญอย่างเดียวไม่สร้างกุศลต่อกับสร้างอกุศลกรรมให้กับตนเอง เมื่อวายชนไปสิ่งติดตัวไปก็คืออกุศลติดตัวไป สี่ตโม โชติ ปลายโนคือสว่างมาสว่างไปบุคคลนี้เป็นบุคคลผู้ประเสริฐเราเรียกว่าอุคติตัญญูผู้ประเสริฐสุดบุคคลที่สว่างมาสว่างไปนั้นส่วนมากจะเป็นผู้มีบุญสูงอย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอรหันต์หรือว่าพวกบรรดาพระโสดาบันอริยบุคคลทั้งสี่จำพวกเนี่ยสว่างมาสว่างไปคือมีบุญ มาสั่งสมบุญต่อนะสั่งสมบุญต่อหลายภพหลายชาติจนถึงจุดสูงสุดของบุญบารมี นะก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าบ้างพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างเป็นพระอรหันต์บ้างหรือเป็นอริยบุคคลบ้าง ดังนั้นบุญจึงมีความสำคัญคุณโยมทุกท่านเนี่ย ได้ร่วมกันประกอบกุศลทำความดีซึ่งความดีนั้นเราเรียกว่าบุญบุญเป็นผลที่ได้จากการทำความดี และเมื่อบุญสั่งสมมากขึ้นบุญจะกลายเป็นบารมี บารมีจะติดตัวเราไปทุกชาติทุกภพ นะไปเกิดชาติใดบารมีที่สร้างไว้แต่ชาติก่อนก็จะติดตัวเราไปไปเสริมส่งเราให้พบความสุขความเจริญนะทั้งกายทั้งใจ อาตมาภาพขอฝากไว้นะและขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านนะที่ได้มีจิตศรัทธานะในบวรพุทธศาสนาได้ออกช่วยเหลือวัดวาต่างๆนะในประเทศไทยของเราเจริญพรโยม
สวัสดีค่ะช้อลดาวัลย์ วันนี้ที่มาดูวัดตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยคือมีอะไรที่วัดเนี่ยต้องแก้ไขบ้างคะ
ก็หลักๆก็ควรจะมีให้ครบก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ แต่ก็ทางวัดนี่ก็ ขาดอยู่ไม่ครบนะอย่างเช่น ไฟเนี่ยตรงทางเข้าตรงนี้ต้องมี ห้อยเป็นโคมลงมาก็ได้นะ ห้อยเป็นโคมลงมาสัก3 ดวง5 ดวงได้ตรงนี้ต้องมีเพราะอันนี้ไม่มีถือว่ามันมืดพอมืดปั๊บคนไม่เข้าวัด ที่ท่านบ่นว่าไม่ค่อยมีคนเข้าวัดเพราะไฟมันไม่มีนะคะแล้วก็โอเคตรงนี้โคมแล้ว
เข้ากล้องด้วย
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสีขาวไม่ได้ต้องเป็นสีเหลือง
อ๋อไฟนี้ต้องเปลี่ยนนะเนี่ยไฟนี้ต้องเปลี่ยน
ถ้าติดผิด มันเปรียบเหมือนโบสถ์นี้ไม่มีไฟก็ท่านเป็นสีขาวมัน
สี
อย่าไปพูดนะก็คือ สีขาวก็คือก็ใช้ในงานศพ
อ๋อ
นะก็คือต้องเป็นสีเหลือง
ท่านฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะ
โอเค จะอันนี้ก็เหลืองสักดวงหนึ่งอันนี้ก็ดวงไม่
ไม่เนี่ยเขาติดตรงกลางดวงเดียว
ใช่
ค่ะซึ่ง
อ๋อ
ในตอนนี้คือไม่มีคนที่แบบว่าเดินทางมาทำบุญตรงนี้ซอคิดว่ามีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็เพราะขาดไฟนะคะไฟเท่าที่เดินเข้ามามองตรงนี้ไม่มีประตูก็ไม่มีแล้วไฟที่เป็นสีขาวก็ถือว่าไม่มีไฟ
คือขาดแสงสว่างอ่ะขาดแสงสว่าง
ถือว่าไม่มีไฟมันก็เกิดอาการบอกว่ามืดไงพอมืดแล้วมันจะเกิดอาการเงียบเหงาเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กล่าวถึง ท่านทั้งหลายที่อยู่รอบๆวัดก็คือเป็นกุฏิใช่ไหมเป็นเขาเรียกนะเป็น
คอนโด
อะไรของดู ตรงนี้เยอะเยอะก็เยอะก็ไม่เป็นไรท่านก็อยู่ได้แต่ว่าการที่เราไม่มีไฟเนี่ยท่านก็จะมาล้อมอยู่ตรงนี้พอล้อมปั๊บคนไม่เข้าวัดละ
อืม
ก็
ตรงนี้เยอะนะตรงนี้ค่ะ
คือพุทธานุภาพเรื่องไฟสำคัญ
สำคัญสำคัญ
ใช่ใช่สำคัญมากฮะ
เพราะอยากให้ทุกวัดเนี่ย
ถ้าดิน
ไฟต้องสี ยังไง
สีเหลือง ฮะ
สีเหลือง
เท่าที่
อย่าสีขาวอย่าสีขาว
สีขาวเขาใช้ในงานศพ นะ
ไฟก็คือสำคัญมากเลยใน
อุ้ยเรื่องใหญ่ ไอ้ที่ธุรกิจข้างนอกเนี่ยที่มันเจ๊งไม่เจ๊งเพราะว่ามันประหยัดไฟไงมันก็ปิดไฟหมดอ่ะ
คืนให้น้องเหรอ
ก็ปิดไปปิดมาเคยมีอย่างดูเซเว่นเขามีอาจารย์นะเขาเป็นร้อยดวงนะเห็นไหม เขาไม่ได้มีแค่ 2-3 ดวงนะ
อ๋อ
มีเป็นร้อยดวงพอเขาเปิดตลอดเขาไม่เคยปิด
ค่ะ
อันนั้นคือไม่ใช่วัดไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวลาแล้วค่ะลาแล้วค่ะ
แต่ถ้าวัดต้องเป็นสีเหลืองนะคะเซเว่นก็สีขาวแต่เขามีเป็นร้อยดวงก็คือมันก็เชิญเป็นธุรกิจอะเชิญชวนให้คนเข้ามานะคะ แต่อันนี้ก็เหมือนกับไม่มีไฟเท่าที่เรามองแล้วนะเนี่ยตรงนี้ต้องมีนะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีก็มันก็จะเงียบ
เดี๋ยวลาเลยนะซอ
จากที่ผ่านมาครบรอบ SCTV แล้วก็เป็นวันเกิดของท่านอดีตนายกทักษิณคือเห็นซ้ออวยพรว่าอยากให้ท่านนายกกลับมาตรงนี้คือมีความหมายยังไงบ้างคะ
ก็คือแบบท่านมีดวงของคนที่ว่า มีพลังกับมวลชนเนี่ยท่านเกิด26เป็น8แล้วก็ปีเกิดกับท่าน2492 6 95 16 7ปีเกิดท่านก็รวมเป็น8 8หน้า8หลังแปลว่ามีมวลชนหนุนหลังท่านเยอะมากประชาชนจะรักท่านมากเพราะท่านมีเลข8เยอะแยะคือสังคม ของท่านเยอะมาก แต่ว่าท่านในดวงบารมีท่านไม่มีในเดือนของท่านนะท่านไม่มีบารมีเพราะฉะนั้นการที่ไม่มีบารมีเนี่ย จะผ่านด่านที่ร้ายๆแรงๆเนี่ยแบบว่าผู้ใหญ่หรือมาหนุนท่านนะมันไม่มี นี่คือดวงท่านเป็นอย่างนี้นะและในดวงการตั้งพรรคเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเลขมัน คือไปตรวจสอบได้อยู่ใน Google เนี่ยว่ามันใช้เลข13กับเลข20หมายถึงเลข0สิ้นน่ะคือโดนยุบอยู่เลยใช่ไหม เดี๋ยวก็ ยุบพรรคยุบพรรคแล้วก็มีปัญหาตลอดเวลาเลขของกรรมแล้วก็เลขของ13เขาต้องตั้งพรรคใหม่เลือกวันใหม่เลือกวันที่ไม่มีวันดีๆคือวันที่8หรือ10อะไรเงี้ยก็ได้หรือจะ17ก็ได้คืออันนี้ไปดูได้มีเยอะ คือวันดีๆก็เดือนนึงก็มีประมาณ 4-5 วันนะ ต้องโอเคต้องดูเป็นด้วยนะถ้าดูไม่เป็นเลือกเอาวันไม่ดีอย่างบ้านท่านก็เลข13กับ20บ้านท่านก็โดนยึดไปเห็นไหมไม่ว่ายิ่งลักษณ์ก็มี13กับ20คือเลขบ้านเสียหมดพอดวงตกปั๊บมันถูกลากไปทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าทุกท่านต้องสังเกตถ้าท่านไม่สังเกตเนี่ย ดวงชะตาที่ของบ้านของคนที่เสียหายลากไปนี่มันมีอะไรจะดึงกลับนะคะเพราะฉะนั้นดวงก็บารมีท่านยังไม่มีแต่ท่านยิ่งลักษณ์มีนะเกิดมิถุนามีเลข4หมายถึงบารมี มีอำนาจมีบารมีแต่ว่าดวงบ้านดึงไป ไปดูดวงบ้านของท่านยิ่งลักษณ์ว่า13กับ20เนี่ยมันเป็นเลขไม่ดีมันก็ดึงไปปั๊บดวงชะตาจึงตกไปพร้อมกันหมดเลยนะคะ
เห็นซ้อพูดถึงว่าเลขที่บ้านไปที่จังหวัดจันทร์
อ๋อใช่ใช่บ้าน วัดอันนั้นก็เป็นเลขที่ว่า8/1ก็รวมเป็น
ที่เจ้าอาวาสตายไปแล้ว2 องค์
9รวมเป็น9แปลว่าโดดเดี่ยวนะอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันก็ถ้าเลขเขาบอกเขาแก้ได้นะ8/2เป็น10ไงเป็น10จะได้ไม่โดดเดี่ยวไง คือโอ้โหเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันยุ่งยากมากทีเดียวคือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะโดนประเภทนี้เลขพวกนี้ตลอดเวลามันก็เสียหายนะต้องหมั่นสังเกตด้วย
ค่ะ
คือถ้าต้องเรื่องไฟนี่เรื่องใหญ่เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีเยอะนั่นเยอะพอไม่มีไฟก็เกิดอาการกลางคืนตรงนี้จะมืดเลยพอมืดปั๊บท่านทั้งหลายก็อาจจะมารวมกันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนก็ไม่เข้าไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนถ้ามันปล่อยอย่างนี้นานๆก็คือล้างนะโบสถ์เนี่ยล้างนะ เห็นพระอาจารย์บอกไม่เข้าจะไปโทษโควิดไม่เกี่ยว คือทุกคนเข้าได้มันไม่ได้เกี่ยวโควิดทุกคนมาได้แต่ว่าไม่มีไฟมันก็เกิดอาการเงียบเหงาแล้วคือจะเป็นล้างนะเพราะขาดไฟเนี่ยตรงนี้ไม่มีไฟ ท่านมีอยู่ดวงเดียวสีขาวด้วยนะ
ค่ะ
มันจะเหมือนเป็นงานศพ คือท่าน นะ
ก็อยากให้ซ้อสรุปตรงนี้ว่า
ขาด
อะไรเป็นไปได้
อ๋อคนตายกลางถนนมันเกี่ยวกับดวงชะตาของเขาด้วยนะดวงชะตาเขาไปดูได้เลยทุกที่อย่างที่เมื่อคืนนี้เพิ่งฟังว่าบ้านหลังเดียวตาย5 ศพคือปีนี้ปีชงคือปีฉลูปรากฏว่าบ้านหลังนี้นะห้าศพเนี่ยมันปีฉลูกับแพะทั้งนั้นเลยอ่ะมันชงกันอยู่2 ตัวแล้วมี ชงกัน ลองลงไปก็ปีเถาะ แล้วก็อย่างอื่นก็มีนะคะแต่ว่าที่หลักๆแบบว่าแรงๆก็คือฉลูกับแพะบ้านหลังนี้5 คนเป็นฉลูแพะหมดเลย ก็ คือเขาชงและอีกอย่างเนี่ย ดวงของคนที่ตายข้างถนนแหละก็คือเขาไม่มีบ้านไม่มีหิ้งพระเพราะฉะนั้นถ้าดวงไม่ดีดวงตกแล้วก็จะโดนซ้ำเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่มีไหว้พระ คือในบ้านทุกคนต้องมีหิ้งพระต้องตั้งหิ้งพระแล้วต้องมีไฟสีเหลืองมีถวายน้ำแล้วก็อย่างที่ซอพูดเรื่อยๆว่าสูงเมตร50ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่สูงนู่น2 เมตรเราปักไม่ถึงอ่ะมันถือว่าบูชาไม่ได้ละ
วัน
ฮะวันอังคารกับวันเสาร์
เวลา
ทุกบ้านคนไทยต้องมีหิ้งพระอย่างคุณณรงค์เห็นไหมที่เราไปดูท่านพูดถึงเรื่องพระเรื่องอะไรศาสนาบ่อยมากตลอดเวลาพอไป ที่ร้านที่เป็นมังสวิรัติใช่ไหมพอเราก็ไปทานที่ร้านปรากฏว่าท่านไม่มีหิ้งพระ ท่านพูดเรื่องพระตลอดเวลาแต่ไม่มีพระ แล้วท่านก็ขายอาหารมังสวิรัติ แต่ว่าในตู้เนี่ยเต็มไปด้วยเหล้า มันเป็นการขัดกันแบบ คือน่าเกลียดอะ
แย้งกันเลยนะ
น่าเกลียดเลยแล้วไม่มีพระคุ้มครองอีกนะแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยแบบ ทางฝ่าย ขวาเนี่ยเขาเรียกเสือขาวนี่มันยื่นยาวกว่าแล้วมีน้ำพุนี่กระตุ้นพลังที่ของผู้หญิงเต็มที่อ่ะแล้วผู้ชายเนี่ยมันก็พลังถูกตัดขาดอ่ะคือผู้ชายอยู่ไม่ได้ละ
อืม
นะก็คือ ท่านก็ไม่ได้มีดวงบารมีที่จะดึงค้ำยันตัวเองให้เข้มแข็งพอเพราะฉะนั้นเวลาดวงตกเหลือฮวงจุ้ยเสียหมดมันลากไปทีเดียวเลยนะคือการที่ไม่มีหิ้งพระคือจบแล้ว ก็อยากให้ท่านเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นขอให้บ้านคนในประเทศไทยทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระ ที่ได้บอกไปแล้วว่าตั้งยังไงยังไงบ้างนะ ก็อังคารกับเสาร์คนมาลงเป็นคนอุ้มพระแล้วก็น้ำพระแก้วหนึ่งก็ไอ้พระรูปหนึ่งพระประธานรูปหนึ่งก็น้ำแก้วหนึ่งนะคะแล้วก็มีเทียนไฟต้องมีไฟ ถ้าไม่มีไฟไม่มีพลัง ใช่สีเหลืองต้องมี สูง1.50 เมตรนะห้าม ไม่ต้องสูงต่ำ2 เมตรก็ไม่ได้นะ นะคะโอเคใช้ไฟสีเหลืองไว้ทุกเราต้องสวดมนต์ด้วยนะเป็นไปได้เราต้องสวดมนต์สั้นยาวก็แล้วแต่ท่านเถอะยังไงก็ต้องสวดมนต์กลางคืนหรือกลางวันหรือวันพระยิ่งต้องสวดใหญ่เลยนะคะเป็นการสื่อถึงพลังพุทธองค์ไงว่ายังติดต่อกันอยู่นะคะก็ตามนี้เพราะว่าหลายท่านไม่ได้ศรัทธาไงก็เวลาตายตายน่าเกลียดใช่ไหมตายข้างถนนเนี่ยก็เขาเป็นคนจรจัดเขาไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรคุ้มกันเขาอ่ะ ไม่มีหิ้งพระไม่มีบ้าน เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลา โควิดมาเขาก็ลากไปหมด นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีพระเราเป็นผู้มีเขาเรียกอะไร คือรู้เรื่องอ่ะมีฐานะมีอะไรเราจะบอกไม่มีเนี่ยอันนั้นท่านณรงค์ก็ไม่มีไปบ้านเตือนให้ท่านตั้งแล้วท่านก็ไม่ตั้งเนี่ย ก็ไปทีเดียวเร็วมากด้วยนะพอพูดเสร็จท่านไปเลย นะคะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะจากช้อลดาวัลย์ผู้ที่เรียกได้ว่ามีความรู้ในเรื่องของหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทาง SCTV นะคะต้องขอขอบคุณช้อลดาวัลย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ